สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนครับ ในช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้อากาศหนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวจริง เข้าหน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าเรอัลมาดริดไฟเขียวแผนด่วนเลยในการล่าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในตลาดมกราคมนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากสื่ออย่างมาก้านะครับ สื่อของสเปนเนี่ยก็บอกว่าเรอัลมาดริดครับจะลองยื่นข้อเสนอขอซื้อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเดือนมกราคมนี้เลย ไม่รอให้หมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นไม่รอแล้ว รายงานบอกว่าเรอัลมาดริดครับกำลังพิจารณาว่าการเสริมทัพตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่ต้องรีบดำเนินการตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลย เป้าหมายหลักอยู่ที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่อนาคตกับลิเวอร์พูลไม่แน่นอน ตามรายงานก็บอกว่าผู้บริหารด้านกีฬาของเรอัลมาดริดครับได้พิจารณาแนวทางที่มีความเป็นไปได้มาหลายสัปดาห์แล้ว มีบทสรุปว่าตำแหน่งแบ็คขวามีความจำเป็นที่ต้องเสริมอย่างเร่งด่วน และกลายเป็นเรื่องที่จะต้องเร่งทำเลย ต้องดำเนินการในเดือนมกราคมนี้ หลังจากมองเห็นปัญหาในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมา ต้องบอกว่าการบาดเจ็บรุนแรงของดานิเอลกาบาคาวนั้นนะต้องพักฟื้นนานหลายเดือนนะครับ ประกอบกับกุนซืออย่างอันเช่เองไม่มีแบ็คขวาเบอร์สอง ทำให้ต้องถอยลูคัสบาเกสลงมาเล่นตำแหน่งนี้อีกครั้ง และต้องใช้งานไปตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลใหม่นี้ครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ทีนี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงมีความมั่นใจว่าจะต่อสัญญาใหม่กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ และหากเป็นแบบนั้นจริง ก่อนถึงเดือนมกราคมเรอัลมาดริดอาจจะต้องหันไปหาเป้าหมายอื่นนะฮะ ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องเร่งด่วนของทางเรอัลมาดริดในการเสริมแบ็คขวานะแบ็คขวาที่จะต้องเอามาเลยแหละ เพราะว่ายังไม่มีใครมาทดแทนแดเนียลกาบาคาวได้เลย ตั้งแต่เจ็บไป โอ้โห หลังยุ่ยจัดสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ ก็ต้องมารอดูครับ จะเอาเทรนต์เนี่ยเป้าหมายเบอร์หนึ่ง ได้ไม่ได้ก็ต้องมารอดูแล้วกัน ต้องลองดูอะ ลองยื่นข้อเสนอมา ลิเวอร์พูลจะว่ายังไง จะทาบได้หรือเปล่า แล้วก็เทรนต์มีใจไหมที่จะไปที่เรอัลมาดริด ไปร่วมงานกับเพื่อนสนิทอย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับ ก็ต้องติดตามกันยาวๆแหละ สถานการณ์ของเทนต์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ รวมไปถึงสัญญาใหม่ที่มันยังไม่คืบหน้ากับลิเวอร์พูล ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นที่ต้องจับตามองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันต่อของลีรอยซาเน่ครับเอาละครับแมนยูจับจ้องอยากจะเซ็นฟรีซาเน่เดินหน้าสอบถามเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลีรอยซาเน่ของบาเยิร์นมิวนิก นักข่าวอย่างคริสเตียนฟร็อกครับของ Sport Bild เนี่ยก็รายงานบอกว่าแมนยูกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจลีรอยซาเน่ปีกทีมชาติเยอรมันที่กำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์น รายงานก็บอกว่าซาเน่ครับกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมเลยในศึกพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนยู อาร์เซนอลลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลรวมไปถึงบาร์เซโลนาของเวทีลาลิกาสเปน รายงานบอกว่าแมนยูครับได้สอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของลีรอยซาเน่ในเบื้องต้นไปแล้ว แล้วก็ทางไบเยิร์นเนี่ยพร้อมมอบข้อเสนอให้พิจารณาทันทีที่เปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบห้า หากไบเยิร์นยังไม่มีการต่อสัญญานะฉบับใหม่ให้กับซาเน่พิจารณา ปัจจุบันซาเน่มีสัญญากับไบเยิร์นถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า และยังคงรอการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางไบเยิร์น ก่อนทำการตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองอย่างจริงจังนะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าไบเยิร์นก็พร้อมเจรจาสัญญาใหม่กับซาเน่เร็วๆนี้แต่มีความตั้งใจที่จะลดค่าเหนื่อยลงทำให้มีแนวโน้มสูงที่การเจรจากับทางซาเน่เนี่ยจะล้มเหลวนะครับ ทางนี้ครับซาเน่ถูกลดบทบาทเป็นเพียงตัวเลือกสำรองภายใต้การคุมทีมของแวงซองคอมพานีในฤดูกาลนี้หลังจากไบเยิร์นทุ่มเงินมหาศาล ห้าสิบสาม ล้านยูโรซื้อไมเคิลโอลิเซ่ปีกทีมชาติฝรั่งเศสมาจากคริสตัลพาเลซนะครับ ก็ถือว่ามาแล้วเป็นตัวหลักแทนที่ของซาเน่ไปเลยสำหรับทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่นะครับโอ้โหน่าสนใจจัดเลย ว่าสถานการณ์ของแข้งเลือดเยอรมันรายนี้จะเป็นยังไงกับทางแมนยู จะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่จะ โยกนะครับที่โยกข้ามฟากมามาแมนยูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม จวดๆเลยฮะ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของ เฟเดริโก บราวเบเด้กันหน่อยนะครับบราวเบเด้เองโอ้โหแฟนสาวของเขาก็ออกมาสวดอันเช่ยับเลยนะครับ ที่อันเช่ไปจับทางด้านของบราวเบเด้เนี่ยไปยืนริมเส้นนะครับ ฉะนั้นของมิโนโบนิโนนะครับภรรยาของเฟเดริโก บราวเบเด้ออกมาตำหนิคาร์โล อันเชลติแล้วก็เพื่อนร่วมทีมมาดริดบางคนนะครับโอ้โห ออกมาตอบโต้ผ่านทางโซเชียลมีเดียในระหว่างเกมแชมเปี้ยนลีกที่แพ้กับเอซีมิลานเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทางด้านของเฟเดริโก บราวเบเด้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยนะครับซึ่งย้ายมาสวมเสื้อหมายเลขแปดของโทนี่โครสในฤดูกาลนี้หลังจากโครสเองประกาศแขวนสตั๊ดไปถือว่าเป็นหนึ่งในไอคอนของทีมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับโครส แต่เขาเนี่ยกลับโดนแฟนบอลมาดริดเนี่ยโห่ใส่อย่างรุนแรงในช่วงพักครึ่งแรกของเกมวันอังคารเช่นเดียวกับออเรริยองเชอร์มานีซึ่งถูกแฟนบอลมาดริดโห่เหมือนกันก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่ง บรอเบเด้ครับมักถูกมอบหมายให้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวริมเส้นในบางช่วงของฤดูกาลเนื่องจากอันเช่เนี่ยต้องการสร้างสมดุลให้กับทีม แล้วก็ฉะนั้นของอันเช่นะครับพยายามสร้างแผนการเล่นที่รวมเอ็มบัปเป้วินิซิอุสโรดิโกแล้วก็จูดเบลลิงแฮมลงเล่นในทีมชุดเดียวกันและในระหว่างเกมที่แพ้ต่อเอซีมิลานน่ะโบนิโน่ภรรยาสาวคนสวยของบรอเบเด้ก็ออกมาตำหนิถึงแผนการเล่นนี้นะครับ โบนิโน่ได้ตอบกลับแฟนบอลมาดริดรายหนึ่งครับทาง Twitter ก็บอกว่า เฟเดริโก บรอเบเด้ทำผลงานได้ดีที่สุดในตำแหน่งกองกลางนี่พวกเขากำลังทำอะไรอยู่เมื่อไหร่พวกเขาจะเข้าใจสักทีว่าเฟเดริโก บรอเบเด้ไม่ใช่ปีก ในขณะที่ผู้ใช้รายหนึ่งวิจารณ์บรอเบเด้เกี่ยวกับบทบาทของเขาในจังหวะทำประตูของบาโรโมราต้าให้กับเอซีมิลานนะครับ ทางด้านของโบนิโน่ครับตอบกลับความคิดเห็นแฟนบอลรายนี้ครับก็บอกว่า เออเขาเล่นในตำแหน่งปีกพวกนายรู้อะไรบ้างไหมเพราะฉันไม่เคยเห็นพวกกองหน้าถูกตำหนิเลยว่าไม่มาช่วยเกมรับมีแต่ไอ้โง่ที่ต้องลงเล่นทุกตำแหน่งต่างหากที่ถูกตำหนิ ยังไงก็ตามความคิดเห็นของแฟนสาวบรอเบเด้ครับไม่ได้ถูกมองข้ามและหลังจบเกมอันเช่เองก็ถูกถามถึงสิ่งที่เธอคอมเมนต์ในทันที ฉะนั้นของอันเชลติก็ตอบว่า เอาจากสิ่งที่ผู้คนในโซเชียลมีเดีย คิดอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับผมมันเป็นเรื่องซับซ้อนมาก ผมถอดบรอเบเด้ออกเพราะสำหรับผมแล้วเขาไม่ฟิตเต็มร้อยเขามีปัญหาที่หลังดูเหมือนว่าเขาจะฟื้นตัวแล้วเพราะเขาเนี่ยซ้อมมาดีเมื่อวาน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดนั่นคือเหตุผลที่ผมเปลี่ยนบรอเบเด้ออกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อันเช่ได้ออกมาเปิดเผยเหตุผล นะเกี่ยวกับการถอดเฟเดริโก บรอเบเด้ออก อ่าก็นั่นแหละครับไปเล่นปีกแล้วไม่ใช่ผลงานที่มันดีที่สุดนะ ก็ถือว่าไม่ใช่ตัวริมเส้นก็ต้องบอกอย่างนี้ครับเขาเป็นกองกลางนะสำหรับเฟเดริโก บรอเบเด้แต่มีการปรับเปลี่ยนให้ทีมมันสมดุลขึ้น อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องอันนี้กันหน่อยนะครับต้องปรับดูกันหน่อย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ยูสกอร์ สามหกห้า นะครับโอ้โหแจกเงินรางวัล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทครับหกสิบ รางวัลในเดือนนี้ แล้วก็ หนึ่งพัน บาท หกสิบ รางวัลในทุกๆสัปดาห์รวมไปถึงหนึ่งสัปดาห์จะแจก ไอโฟน สิบหก เนี่ย สัปดาห์ละห้าเครื่องเลยทีเดียวถ้าใครสนใจก็มาร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับที่ ยูสกอร์ สามหกห้า แอดไลน์มาได้เลยนะมีแอดนำหน้าด้วยกิจกรรมเริ่ม หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของกูบาซี่หน่อยนะครับโอ้โหไม่มีอะไรมากครับ โดนเย็บสิบเข็มแบบจุกๆโอ้ยฮันซี่ฟลิกนะครับยืนยันว่าเปากูบาซี่เนี่ยอาการไม่หนักนะครับโอ้โหเลือดอาบเลยเย็บสิบเข็ม ฮันซี่ฟลิกกุนซือของบาร์เซโลนานะครับยืนยันว่าเปากูบาซี่อาการไม่ได้หนักอย่างที่ทุกคนกังวลแต่ก็ต้องเย็บถึงสิบเข็มเลยทีเดียว เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนาทีที่หกสิบห้าครับเมื่อกองหลังวัยสิบเจ็ดปีอย่างกูบาซี่พยายามก้มตัวไปโหม่งสกัดลูกยิงของอูรอสปายิสแต่ฉะนั้นของกูบาซี่เนี่ยกลายเป็นโดนปุ่มสตาร์ทของแนวรับคู่แข่งอย่างหวาดเสียวเลยนะครับเปิดเขาอย่างจัง ทีมแพทย์บาซ่าเนี่ยรีบเข้าไปในสนามเพื่อปฐมพยาบาลจากนั้นฟลิกเนี่ยไม่ฝืนตัดสินใจเปลี่ยนกูบาซี่ออกแล้วส่งเซกี้โดมิงเกสนะครับลงไปเล่นแทน หลังเกมเนี่ยเซฟฟลิกก็พูดถึงเปากูบาซี่เขาบอกว่า เปากูบาซี่ไม่เป็นอะไรมากหรอกแต่เขาเนี่ยต้องเย็บแผลที่ใบหน้าถึงสิบเข็มเป็นอะไรที่หวาดเสียวมาก บาซ่าครับบุกถล่มเบรสตาเบรเกตนะครับแบบขาดลอยห้าประตูต่อสองพร้อมเก็บเพิ่มเป็นเก้าคะแนนจากสี่เกมขึ้นมารั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนนะครับโอ้โหก็ถือว่า เข้มข้นดุเดือดนะสำหรับ ยู ซี แอล นะครับ แบบอรอบ refresh นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดเลยสำหรับเปากูบาซี่เย็บถึงสิบเข็มเลือดอาบนะ ทุกท่านกดมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม